มีอยู่คืนนึงเหมือนประมาณว่าก็นอนนอนอยู่บนเตียงเนี่ยแหละค่ะยังไม่ได้หลับมุมขวาของห้องซึ่งเตียงหนูอยู่มุมขวา
อืม
เขาอยู่ตรงนี้
ฮะ
อยู่ตรงแบบว่าใกล้ๆเราเลยเยื้องๆเราเลยหนูก็หันขึ้นไปแล้วก็หันแบบว่าหงายคอมาแล้วก็มองเรา
อืม
เรื่องเป็นเกี่ยวกับอะไร
ก็เป็นเรื่องที่เจอกับตัวเองตอนเด็กค่ะเจอตั้งแต่ปหนึ่งถึงประมาณช่วงมัธยมต้นเลยค่ะ
โอ
โอ้ยเหรอ
ใช่ค่ะต้องเล่าก่อนว่าห้องที่หนูอยู่อะค่ะ
้
อืม
มันจะอยู่ตรงชั้นสองก็ขึ้นบันไดมาแล้วมันจะอยู่เดินมาทางขวาสุดมันจะอยู่หน้าบ้านเลยเป็นห้องที่ตรงกับหน้าบ้านเลย
อืม อืม
มันเป็นห้องที่เคยเป็นห้องของน้องชายมาก่อนตอนน้องชายเล็กๆอะค่ะเขาก็จะอยู่เล่นเหมือนเขาก็จะเล่นในห้องนั้นเพราะตอนนั้นก็ยังนอนกับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็คือเหมือนตอนนั้นก็มีพี่แม่บ้านนะคะพี่เลี้ยงที่คอยดูแลน้องชายเขาก็เอายันมา
อืม
เป็นผ้ายันประมาณนี้เลยค่ะใหญ่ๆประมาณ
อืม ใหญ่ๆเลย
เอ สอง เลยค่ะ
โอ้
เป็นสีฟ้าก็มีแบบลายยันเขาเขาก็มาผูกไว้ตรงผ้าม่านคุณพ่อคุณแม่ก็ไปถามว่าเอามาผูกทำไมเขาก็ไม่ได้เล่าว่าเขาเจออะไรค่ะจนกระทั่งตอนพอหนูโตขึ้นประมาณปหนึ่งหนูก็เข้ามาอยู่เอง
อืม
อืม
หนูก็เริ่มเจอเหมือนกันก็มีเหมือนประมาณว่ามันก็จะมีพวกตามมุมห้องอะค่ะมุมด้านบน
อืม
ก็จะเหมือนแรกๆก็จะเหมือนเห็นเป็นเงาดำๆเลยก็จะแบบฟึบฟึบไปมาแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็แบบว่าเอ๊ะอาจจะตาฝาดหรือว่าอะไรจนกระทั่งเหมือนมีวันหนึ่งอะค่ะตอนนั้นน่าจะดึกแล้ว
อืม อืม
ห้องหนูอะค่ะมันจะมีเป็นเหมือนเป็นห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำ
อืม
ตรงนี้ก็คือจะเป็นอ่าโต๊ะเครื่องแป้ง
อืม
อืม
ที่มันหันหน้าออกแล้วจะมีเก้าอี้อยู่ค่ะ
ครับ
เหมือนหนูก็อาบน้ำเสร็จออกมาแล้วหนูก็เห็นเป็นเหมือนผู้หญิงอะค่ะเหมือนเขาตัดผมสั้น
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ที่ที่เห็นในแบบหนังเขาจะเป็นผมยาวแต่อันนี้หนูเห็นเป็นผมสั้น
อืมเป็นผู้หญิงผมสั้น
ผมบ๊อบเลย
ครับ
ค่ะแล้วผมก็หนูก็เห็นจากด้านหลังเขาใส่ชุดขาวเขานั่งอยู่ตรงเก้าอี้หนูก็เดินออกมาหนูก็เฮ้ยอะไร
อืม
คืออะไรหนูก็จ้องมันก็ไม่นานนะคะสักสองสามวิเขาก็หันมาหาหนู
อืม
เหมือนเขานั่งอยู่ตรงนี้แล้วพนักเก้าอี้อยู่ตรงนี้
อืม อืม
เขาก็หันมา หาหนูแต่คือหันมาเหมือนแบบว่า
อืม
ลักษณะไม่ใช่มนุษย์หันน่ะค่ะ
หันยังไงอะ
หัน คือเขาหันสุดเลยค่ะแล้วหน้าเขาแบบว่ามาอยู่แบบว่าตรงหน้าหนูเลยอะค่ะเหมือนตัวเขาแบบบิด
อืม บิดทั้งตัวมาเลยอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะเหมือนแบบคือช่วงขาเขาอยู่อย่างงี้นะคะแต่ว่าเขาอะค่ะบิดมาหาหนูเลย
อืม
แล้วภาพที่หนูเห็นตอนนั้นน่ะค่ะก็คือเป็นผู้หญิงผมสั้นแล้วคือ
อืม
ผิวก็คือเหมือนเขียว ซีด ลักษณะเหมือน น่าจะแบบว่าเหมือนแบบ เน่าแล้วอะค่ะ
อืม
อาๆๆโอเค
เหมือนค่อนข้างเน่าเหมือนแบบว่าอาจอาจจะลักษณะตอนเขาเสียชีวิตเขาอาจจะเน่าเขียว
อืออืม
แล้วตาเขาอะค่ะก็คือ เหมือนโปนออกมาจากเบ้าตาอะค่ะ
โอ้โฮ
ใช่เหมือนโปนออกมาเหมือนมันจะหลุดออกมาแล้วอะค่ะ
ครับ
เขาหันมาแล้วเขาก็ยิ้ม เย็นๆให้หนู
อืม
ยิ้มให้ด้วย
ยิ้มเย็นๆให้หนูก็แบบหนูก็ยืนค้างอยู่ตรงนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูก
เออ
แต่ก็อยากรู้ว่าคืออะไรก็หนูก็จ้องต่อไป แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็ ฟึบหายไปเลยต่อหน้าต่อตาขณะที่หนูจ้องอยู่อะค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆค่ะเหมือนแบบว่า แรกๆก็จะเจอแถวๆในห้องน้ำเนี่ยแหละค่ะเหมือนแบบว่าส่องกระจกอยู่ล้างหน้าแปรงฟัน
อืม
เอ่อมันเห็นข้างหลังอะค่ะเป็นก็คือมันจะเห็นไปตรงตู้เสื้อผ้า
อืม
อืม
เป็นชั้นแบบว่าวางเสื้อผ้า ก็จะเห็นเหมือนมีเงา
อืม
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละค่ะ
อืม
ผมบ๊อบเลยเงาผมบ๊อบเลยแต่ไม่เห็นหน้า
อืม อืม
มาอยู่ข้างหลัง พอหันไปก็หายไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นก็คือมียันแล้วนะคะ
อืม
แต่ไม่รู้ว่ายันเอาไม่อยู่หรือว่ายังไง
อืม คือยันอาจจะแบบ ไม่ให้เขาออกไปหรือเปล่าอยู่ที่เดิมเพราะ
ก็มีมีสิทธิ์ค่ะ
<chuckles> เออ
มีสิทธิ์อาจจะแบบว่าอยู่ตรงนี้ไปเลย
เขาอาจจะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยอืม
ก็จะเจออะไรแปลกๆสระผมอยู่ตอนนั้นหนูไว้ผมยาวถึงประมาณ
อืม
เกือบถึง
อาสะโพก
หลังเลยสะโพกเลยค่ะ
อืมอืม
ก็อาบอาบน้ำอยู่ผมมันแบบลอยขึ้นมาเองเหมือนมีคน
อืม
ลักษณะเหมือนมีคนหยิบขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แบบขึ้นมาตรงนี้แบบตรงหน้าค่ะหนูก็แบบ
อ๋อ
เฮ้ย
เออ
ก็ตกใจ
อา
มีอยู่คืนนึงเหมือนประมาณว่าก็ นอนๆอยู่บนเตียงเนี่ยแหละค่ะยังไม่ได้หลับ
เปิดไฟไว้
เปิดไฟไว้ แล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็คือเหมือนหางตาเห็นอะไรดำๆ
อืม
เกาะอยู่ตรงมุมห้องมุมด้านบนค่ะ
ครับ
ก็คือ ตอนที่เจอครั้งแรกคิดว่าน่าจะเป็นมุมขวาค่ะ
ครับ
มุมขวาของห้องซึ่งเตียงหนูอยู่มุมขวา
อืม
เขาอยู่ตรงนี้
ฮะ
อยู่ตรงแบบว่าใกล้ๆเราเลยเยื้องๆเราเลยหนูก็หันขึ้นไป เขากำลังเกาะอยู่ <laughs> แล้วก็ท่าคือเหนือมนุษย์มนามากก็คือหันแล้วอะ
อ๋อ โอ๊ย
เกาะอยู่อะค่ะเหมือนเกาะอยู่ แล้วก็หันแบบว่า
อืม
หงายคอมาแล้วก็มองเรา ใช่แล้วก็ หนูก็มองเขาก็ค้างอยู่งั้นสักพักแล้วก็หายไป
มาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นก็จะมาเรื่อยๆแบบมุมขวาบ้างมุมซ้ายบ้าง ก็เล่าให้แม่ฟังแม่ว่าไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกเขาคงไม่อยากให้เรากลัวค่ะ
อืม
ครับ
หลังจากนั้นก็อาจจะมาแบบว่าเป็นกลิ่นบ้าง
อะฮะ
เหมือนกลิ่นเน่าอะค่ะ
โห
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเขา
อืม
เพราะว่าเหมือนกลิ่นมาสักพักหนึ่งก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาอาจจะมาให้เราเหมือน ให้เขาให้เรารับ
ให้เขารู้อะให้
รู้ว่ายังอยู่นะ
รู้
เรารู้อะ
อืม
ให้เรารู้ว่าเขามีตัวตน
อืม
<clears throat> หลังจากนั้นก็รู้สึกว่า เริ่มไม่กลัวแล้ว
อืม
เหมือนเหมือนเขามาแบบว่าเขามาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขามาแกล้งมาแบบผุบๆโผล่ๆพอหลังจากนั้นช่วงนั้นไม่ได้เจอเป็นตัวเป็นตนไม่ได้เจอแบบเป็นภาพอย่างนั้นนะคะ
อืม
ก็เริ่มไม่กลัว จนหนูก็ไม่ได้อะไรก็คือเหมือนไม่ได้มี reaction อะไร
ครับ
อืม
หนูก็คิดว่าเขาก็คงจะแบบว่า
เบื่อละ
เบื่อแหละ
อืม
อ๋ออ๋อ
เบื่อแหละอยาก
อืม
เบื่อแล้วอย่างเงี้ยเหรอเออ
อยากอยากจะให้เขารู้มีตัวตนบ้างก็เริ่มมีผีอำค่ะ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ใช่มีมีเขามาอำ ไม่รู้ว่าด้วยความเหนื่อยหรือเปล่าหรืออะไรแต่คือเหมือนอำช่วงนั้นนะคะอำติดกันเหมือนแบบเกือบทุกวันเลย
อืม
ก็คือเหมือนจะนอนนอนอยู่ ตื่นมา หายใจไม่ออก
อืม
อืม
หายใจไม่ออกขยับตัวไม่ได้เหมือนค้างอยู่อย่างนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็เห็นเขาอะค่ะ เหมือนมานั่ง อยู่ตรงอกเราแต่คือลักษณะนั่งคือไม่ได้นั่งทับนะคะเหมือนมานั่งยองๆ
อืม
อืม
ค่อมตัวเราอยู่คือเหมือนแบบ
แต่คือคนเดิมเลย
คนเดิมเลยหน้าเหมือนเดิมเลย
อืม
ก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยชุดขาวผมบ๊อบ
อืม อืม
ตาปนๆอย่างนั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาบ่อยเลยเหมือน แบบว่ามาอำ แล้วก็ขยับตัวไม่ได้ เจอเขามานั่งค่อมเหมือนเดิมเป็นเงี้ยซ้ำๆอะค่ะ
อืม
อืม
จนกระทั่งเหมือนมีวันหนึ่งอะค่ะ เหมือนมัน ฝัน
อืม
หนูหลับอยู่แล้วหนูก็ฝัน ที่บ้านหนูอะค่ะมันจะเป็นหมู่บ้านที่ เขาจะทำเหมือนเป็นโดมขึ้นมาอะค่ะ
ครับ
อืม
โดมขึ้นมาก็คือลักษณะคือจะสูงประมาณสองชั้นครึ่ง
ครับ
โดมซึ่งในโดมก็คือไม่ได้มีชั้นอะไรเหมือนเป็นโดมโล่งๆเฉยๆเอาไว้ห้อย chandelier ค่ะ
อืม
อืมอืมอืม
ห้อยไฟ ใช่ค่ะหนูก็ฝันว่าตอนก่อสร้างอะค่ะมีคนตกลงมา
อืม
เป็นผู้หญิงตกลงมาเสียชีวิต
อ๋อ
อืม
ลักษณะ เดียวกันเลย
อืม
อืม
แล้วในฝันก็คือเป็นคนงานผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะที่เขาตกลงมา
อืม อืม
อืม
ก็เลย
ผมลักษณะผมผมเดียวกันเลยอืม
ผมสั้นเหมือนกันเลยค่ะ
ครับ
อืม
ก็ แต่ว่าชุดชุดไม่เหมือนกัน
อืม
อา
ชุดไม่เหมือนกันไม่รู้ว่าอาจจะเป็นแบบว่าตอนเขาทำพิธีทางศาสนาหรือเปล่าว่า
อืมอืม
ครับ
เปลี่ยนชุดหรืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ชุดชุดที่เขาที่เราเห็นเขาในตอนที่เขาเป็นผีอะที่เราเห็นกับตาเราจริงๆอะชุดที่เขาใส่คือชุดยังไงครับ
เป็นชุดขาวค่ะเป็นชุดขาวประมาณแขนประมาณนี้แขนสั้นแล้วก็เหมือนจะเป็นชุด
ฮะ อา
ชุดแบบว่ากระโปรงยาวอะค่ะ
ครับ
อืม
ถึงประมาณเข่าเขา
อืม
คือไม่ได้ยาวลากพื้นแต่คือยาวถึงแค่เข่าเขาอะค่ะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะแต่คือผิวของเขาก็คือจะเขียว
เขียวหมดเลย
อืม
แบบว่าเขียวบ้างแบบเขียวๆซีดๆเขียวๆม่วงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
ก็ ลักษณะก็คือคล้ายกับที่เห็นในฝันแต่
อือฮึ
เออ
คือที่เห็นในฝันเขาไม่ได้แบบว่า แบบว่ายังไม่ได้เขียวไม่ได้ม่วงก็เหมือนคนปกติเลย
อืม
อืม
ค่ะแค่ว่าผมสั้น
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็เหมือนใส่ชุดแบบว่าทำงานเนี่ยแหละค่ะแบบเป็นคนงานก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ก็ เหมือนเขาก็เข้ามาในห้องเราแล้วเขาก็แบบ ขึ้นมาอ้ำเรา
อืม
อืม
หนูก็ตื่นขึ้นมาก็เหมือนก็เห็นเขายังนั่งอยู่
อืม
นั่งอยู่
ยังนั่งอยู่ค่ะ
อืม
หนูก็แบบว่า เออถ้าแบบ มาอย่างเงี้ยหนู ก็ทนไม่ไหวแล้ว
อืม
มันรบกวนการนอน
อืม
อืม
หนูอยากนอนแบบว่า
อือ ๆ
คือมันรบกวนมากมันเจอมานานนาน
อือ ๆ
ครับ
ก็หนูก็เลยพูดกับเขาไปว่าพูดในใจอะค่ะ บอกว่าเออถ้ามาอย่างเงี้ย บุญก็ไม่ได้นะหนูไม่เอาหนูไม่ให้นะ
อืม อืม
อืม
แล้วเขาก็ไป
อืม
อืม
แต่ก็ยังมาอำอยู่จนถึงวันหนึ่งที่ขีดสุดแล้วอะค่ะ
อืม
หนูก็เซ็งมากๆแหละมามาก็มาไม่ดี
อืม อืม
พูดอะไรก็ไม่พูด
อืม
มาก็มาเหมือนมาแกล้งเฉยๆ
อืม
หนูก็เลยด่าไปว่า
อืม
เนี่ย ถ้าจะแบบ มาอำอย่างเงี้ย ขอให้ไม่ได้ไปผุดขอให้ไม่ได้ไปเกิด
อาก็เหมือนเราแช่งนะ
เออแช่งนะอา
แช่งเขาเลยค่ะขอให้ไปผุดไม่ได้ไปเกิด
อืม
แล้วก็ชาติหน้าเกิดมาก็จะน่าเกลียดอย่างนี้นะ
อืม
อืม
ไม่เอาแล้วนะ
อืม
ขอให้ตกนรกไปเลย
อืมอืมอืม
อืม อืม
ซึ่งด่าของจริงตอนนั้นที่แช่งไปอะค่ะคือแช่งหยาบกว่านี้มาก
เออ
อือ ๆ ๆ
ๆก็ เขาก็หายไปเลย
อืม
ไม่เจออีกเลยหลังจากวันนั้นที่แช่งเพราะว่าเหมือนแช่งเหมือนแบบ
เหรอ
อืม
ว่า คือ เขาอำจนหนูก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
อืม
เวลาไปทำบุญหนูก็ เออขออุทิศส่วนกุศลไปให้เขาเขาก็ยังมา
อืม
อืม
เขาก็ก็เลยไม่ไหวแล้วก็เลยว่าเออถ้ามาอย่างนี้หนูไม่เอาแล้วนะ
อืม อืม
ใช่ค่ะ จนน้องชายโตขึ้น
อืม
เหมือนต่อเติมตรงห้องบ้านหนูก็เลยต่อเติมห้องน้องชายเพราะว่าห้องมันไม่พออะค่ะ เป็นห้องที่ตรงกับด้านล่างห้องหนูเลย น้องชายเจอต่อ
อืม อ้าว
น้องชายเจอต่อ
อ๋อ
ลงไปอยู่ข้างล่างแทน
ลงไปอยู่ข้างล่างแทนคิดว่าถ้าตามแบบว่าอะที่เขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
มันน่าจะตรงกันเพราะตอนนั้นหนูอยู่ชั้นสองน้องชายอยู่ชั้นหนึ่งห้องมันตรงกันเลย
อืม
อ๋
น้องชายเจอ
อืม
อ
ต่อน้องชายมาบ่นว่าเนี่ยพี่ดรีมเจอผีอำ
อืม
เจออำบ่อยมากเลย เหมือนน้องชายก็จะเจอแต่เขามาอำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็คือไม่ไม่ได้มีใคร take action อะไรเพราะเหมือนเขาก็ เหมือนแค่มาอำอะค่ะไม่ได้มาพูดไม่ได้มีแบบว่าสื่อสารอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เนี่ยเป็นเรื่องที่เจออยู่เรื่อยๆแต่ส่วนตัวหนูก็คือไม่เจอแล้วคนนี้
อืม
ฮะบ้านปัจจุบันก็คือบ้านนี้
ใช่ค่ะเป็นบ้านปัจจุบัน
ซึ่งน้องชายก็ยังเจออยู่ไหม
แต่เรา
ยังเจออยู่
โอ
โอ
ค่ะ
้ย
ก็ยังเจอบ้างเจอ
้
เดี๋ยวนะตั้งแต่เรากี่ขวบนะ
บ้าง ตั้งแต่หนูปหนึ่งเลยค่ะ
จนปัจจุบัน
โอ้ก็
จน
น่ะ
สิบกว่าปี
ปัจจุบันใช่ค่ะ
แล้วเราเคยไปถามแม่หรือว่าถามคนในหมู่บ้านไหมว่ามันเคยมีคนงานเสียชีวิตจริงไหม
ก็เลย เคยถามคุณแม่ค่ะ
อืม
คุณแม่ก็บอกว่าไม่รู้เพราะว่ามันเหมือนเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ
อืม
อืม
พอพอ
อืม
อ๋อ
มาถึงก็คือ ซื้อแล้ว
อืม
ซึ่งพอเขาก็ไม่ได้ไปถามอันนี้คือไม่ได้ไปถามแบบว่าคนทำหมู่บ้าน
ครับ
อืม
เพราะว่าก็คิดว่าถามไปเขาก็คง
เขาก็ไม่บอกอะเนาะ
ไม่บอกไม่บอกอืมคือลองลองนึกดูนะเจอตั้งแต่ป
ไม่บอก
หก
อืม
ใช่ไหมตั้งแต่ปหนึ่งเราเจอตั้งแต่ปหนึ่งอ่ะแล้วจนทุกวันนี้น้องอายุยี่สิบเอ็ดนะ
ปหนึ่งเลยค่ะ ใช่
หมายถึงว่าตอนนี้ไม่ได้เจอแต่หมายถึงว่า
ก็ยังอยู่อ่ะ
กินระยะเวลาจนปัจจุบันก็ยังอยู่ไม่ไปไหนอืม
อืม
ก็เหมือนที่บ้านก็ไม่ได้ทำพิธีไม่ได้แบบว่าไม่ได้จริงจังอะไรกับเขามากอะค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้ถึงกับว่า รบกวนขนาดนั้น
รบกวน <laughs> อันนี้เรียกรบกวนแล้วอืม
<laughs> เหมือนว่ามันก็ชินไปแล้วอะค่ะ
คือคือเริ่มแรกอะเรากลัวผีแต่ว่าเราอยู่กับสิ่งเนี้ยจนเราเลิกกลัวไปเลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะเลิกกลัวไปเลยค่ะ
อ๋อกลายเป็นคือเราก็กลายเป็นคนไม่กลัวผีไปเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
น่ากลัวมากแต่สำหรับนะใครนะที่มีเรื่องสยองขวัญอย่างนี้นะครับหรือว่าเจอประสบการณ์อะไรอย่างนี้ก็ลองติดต่อมาได้ครับที่
น่ากลัว อืม
bangkok horror at gmail dot com
อืม
ฝากไว้ได้เลยหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้เดี๋ยวเราติดต่อไปอะไรอย่างนี้ครับ
ได้ครับ
เอส เอ็ม อี อะไรนะครับที่
ลูกค้ารายย่อยต่างๆเนาะ
รายย่อยครับที่อยากจะแบบว่าส่งอะไรมาให้เราหรือว่าจะติดต่อมาได้เลย
อืมราคาถูกเป็นพิเศษ
ถูกมากๆด้วยถูกจนแบบว่าเอ้ยจริงเหรออย่างนี้
อืม อืม โทรมาได้นะครับแล้วก็ติดต่อมาทางเมลนี้ได้
คือ อาจจะกังวลว่าเอ๊ะรายการผีจะเป็นนั่นนู่นนี่นั่นได้หรือเปล่าเราทำได้หมดฮะ
อือฮึ
ได้เราทำได้หมดเนาะเราเนี่ยเราก็แนะนำสินค้าตรงนี้ได้เลย
อืม ใช่
โอเค
ได้หมดครับ
โอเค
ได้เลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
Bangkok Horror.